มันซึมไปทะลุไปด้านหลังเลยนะครับเนี่ย ก่อนที่จะประกอบนะครับ มันจะมีในจุดตรงนี้นะครับอยากให้ดูนิดหนึ่งนะครับในส่วนของรอยต่อระหว่างฝาสูบ ตรงนี้นะครับ กับตรง สายพานราวลิ้นนะครับมันจะมีรอยต่อตรงนี้นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ วีออส Gen สาม ปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็มาดูอาการนะครับ อาการก็ ยางฝาวาล์วน่าจะรั่วนะครับก็ดู อาการก็เนี่ยครับเต็มเลยนะครับถึงด้านหลังเลยนะครับก็อาจจะมองไม่เห็นนะ นะครับนี่ เต็มเลยนะครับ นี่ครับอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็มาถอดอุปกรณ์แล้วก็จะ รื้อเปลี่ยนยางฝาวาล์วกันนะครับผมครับผมก็จะไปถอดกันเลยนะครับในส่วนของเนี่ยถอดฝานี้น็อตเบอร์สิบสี่ตัวนะครับ ก็ ยกออกมาเลยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อมาจริงๆผมก็จะถอดถอดคอยทั้งสี่หัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดคอยเบอร์สิบเหมือนกัน อ่านะครับตอนนี้ก็ถอดคอยออกมาหมดแล้วนะครับ จากนั้นก็ จะ ถอดน็อตรอบๆฝาวาล์วตัวนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับผม
นี่ได้แล้วโอเค
เอารู้แล้วรู้แล้วเอายกเลยค่อยๆยก
ครับผม
เอายกยกขึ้นไปตรงนู้น ครับผมก็เนี่ยครับสภาพ ยางฝาวาล์วที่มันรั่วนะครับดูนะครับมันมันไหลออกไปด้านหลังนะครับ โดยในตำแหน่งจุดตรงนี้ครับ นี่ครับ มันซึมไปทะลุไปด้านหลังเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ก็ทำความสะอาดแล้วก็ เก็บ รายละเอียดตรงนี้ให้สะอาดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนยางฝาวาล์วใหม่เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ครับผมก็เนี่ยครับ ที่แกะออกมาเนาะมันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เราก็ยกขึ้นมามันแข็งหมดแล้วนะครับเนี่ย ยางมันแข็งแล้วครับนี่มันกรอบหมดแล้ว เนี่ยมันกรอบมันแข็งแล้วเนี่ยแข็งโป๊กเลย ยกออกมาจาก ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยแข็งโป๊กเลย ดูนะครับตรงนี้ แข็งมาก นี่ครับบีบไม่เข้าเลยนะครับ มาดูยางใหม่กันนะครับนี่ยางเก่า ยางชุดใหม่ก็จะนุ่มๆนะครับเนี่ย ดูนะครับ นุ่มเลย บีบได้หมดนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดในส่วนนี้นะครับ ในร่องตรงนี้ครับร่องที่ใส่ยางฝาวาล์ว ตัวนี้ก็คือ เดิมๆจากศูนย์มาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แข็งแล้วนะครับดูนะครับ นี่ครับตั้งตั้งได้นะครับ เนี่ยตั้งได้เลยคือมันแข็งมันกรอบนะครับโดนความร้อน ตัวใหม่ไม่สามารถตั้งได้นะครับเนี่ยมันมันนุ่มนะครับ เนี่ย ดูตัวนี้อีกทีนึง นะครับเนี่ยตั้งได้เลยนะครับมันแข็ง ก็เปลี่ยนแค่ยางฝาวาล์วกันนะครับ ก็วิธีใส่ก็ เดิมนะครับใส่มาจากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แน่นแล้วนะครับก็เอาไปประกอบที่รถคืนได้เลยนะครับนี่ หรือใครจะทำความสะอาดตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ผมไม่มีสเปรย์นะครับก็ไม่เป็นไรความสะอาดแค่ขอบร่องนี้ก็ชโลมน้ำมันเครื่องนิดหนึ่งนะครับแล้วเอาไปประกอบได้เลยนะครับผมครับผมก็ให้เช็ดทำความสะอาดในรอบๆขอบของ ฝาวาล์วนะครับให้สะอาดเรียบร้อยนะครับต่อมาสุดท้ายนะครับก่อนที่จะประกอบนะครับ มันจะมีในจุดตรงนี้ครับเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับในส่วนของรอยต่อระหว่างฝาสูบ ตรงนี้นะครับ กับตรง สายพานราวลิ้นนะครับมันจะมีรอยต่อตรงนี้นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ นะครับมันจะมีจุดนี้กับจุดด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงมันจะมีสองจุดนะครับตรงข้ามกันเลยตรงนี้หนึ่งจุดนะครับตรงนี้หนึ่งจุดกับตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ จะใส่กาวแค่นี้พอนะครับ จะใส่นิดหน่อยนะครับไม่ได้ใส่เยอะนะครับ นี่ครับใส่ไปนิดนึงนะครับพอแล้วนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นี่ครับใส่แค่ ไม่เยอะนะครับเนี่ยแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ประกอบฝาวาล์วเข้าไปที่เดิมนะครับในส่วนอื่นไม่ต้องใส่นะครับ ตามตามเดิมมาจากโรงงานไม่ได้ใส่อยู่แล้วนะครับในส่วนของฝาวาล์วตรงนี้นะครับ ให้จะเป็นยางฝาวาล์วใหม่ก็ไม่รั่วนะครับ อ่ะนะครับโอเคเดี๋ยวเอายางตัวครอบฝาวาล์วมาประกอบใส่กันเลยนะครับ ก็จากนั้นก็จับน็อตเหมือนเดิมนะครับจับน็อตโดยการ จับทะแยงนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ก็อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับแล้วก็ใส่น็อตสองตัวตรงกลาง นี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่เป็นทะแยงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ออกข้างนะครับเวลาขันก็ขันเป็นเป็นแนวทะแยงนะครับ ก็ต่อสายนะครับพวกท่อต่างๆเข้าที่เดิมให้หมดนะครับผม ก็เก็บรายละเอียดนิดนึงแล้วก็ค่อยเสียบ คอยเข้าที่เดิมนะครับผม สุดท้ายก็จะเป็นฝาครอบตัวนี้นะครับ ฝาครอบใส่เข้าเหมือนเดิม
เออฝาครอบไม่ต้องไปแต่งเท่ๆ ถ้าไปแต่งเท่ๆลีลาหายหมด
นี่นะครับแล้วก็น็อตสี่ตัว โอเคนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนยางฝาวาล์วใน วีออส Gen สาม ปี สองพันสิบสาม นะครับรถที่มีอายุ สิบ กว่าปีขึ้นก็มีโอกาสรั่วทุกคันนะครับในส่วนคันนี้ก็รั่วเยอะเลยนะครับก็ค่าไหลก็แค่ สองร้อยกว่าบาทนะครับไม่แพงนะครับสามารถทำเองได้นะครับถ้ามีอุปกรณ์แล้วก็มีความรู้ด้านการถอดนิดนึงนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิก เอฟ ซี นะครับสำหรับท่านใดที่ใช้รถ Toyota วีออส นะครับในในเจน เจนอื่นก็เปลี่ยนคล้ายๆกันนะครับบล็อกเครื่องยนต์มันจะคล้ายกันนะครับในส่วนของ Toyota นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหากชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหากมีข้อมูลส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับที่ได้ พูดผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับก็สามารถเพิ่มเติมนะครับในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเราด้วยนะครับ